ดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์การค้า จากการต่างประเทศนะครับงานด้านต่างประเทศประสบความสำเร็จดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของของเก่าของใช้แล้วของสะสมนะครับนะประสบความสำเร็จดีเครื่องดื่มนะครับนะเครื่องดื่มร้อนเย็นต่างๆนะครับนะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับมีเกณฑ์ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนะการเงินเพิ่มขึ้นนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภ หลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้นะครับมีเกณฑ์นะครับดวงเศรษฐี ทรัพย์มหาลาภนะครับนะฮะมีเกณฑ์ได้จับเงินแสนอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านนะครับนะดวงมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับนะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่และโชคลาภก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวได้ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีตุล ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีตุล จะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีตุลนะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับไพ่ ที่เด่นนะครับในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับก็จะเป็นไพ่ ส่องไม้เท้านะครับไพ่ส่องไม้เท้านะครับนะหมายถึง แผนงานที่วางเอาไว้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ การสอบสมัครงานนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าท่านใดนะครับเล็งที่ว่าจะไปทำงานที่ไหนนะครับไปสอบสมัครงานนะครับอะไรเอาไว้เนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ข่าวดีนะครับมีเกณฑ์จะได้ งานที่ท่านต้องการได้นะครับอันนี้นะฮะ มีในดวงมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับของชาวราศีตุลนะครับซึ่งก็หมายถึงถ้ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการเงินท่านก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ที่อาจารย์เปิดไพ่นะครับ อาจารย์ถามในเรื่องของอาจารย์ดูในเรื่องของการเงินและโชคลาภเป็นหลักนะครับนั่นแปลว่า ถ้ามีไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เติบโตขึ้นเนี่ย ชาวราศีตุลนะครับท่านจะ มีการเงินที่เข้ามาดีเข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับถ้าแบบนี้ถือว่า ทำนายว่า ดวงการเงินของชาวราศีตุลนะครับ จะมีความก้าวหน้าได้เงินเยอะขึ้นนะครับธุรกิจต่างๆเนี่ยทายว่าจะดีนะครับ งานด้านต่างประเทศ ถือว่าดีนะครับ ใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จใครที่ทำงานที่ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับมีเกณฑ์ได้เงินดีนะครับนะ ธุรกิจระหว่างประเทศนะครับทั้งนำเข้าและส่งออกถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับการเงินเข้าดีนะครับการเงินได้เยอะนะครับเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะครับวันนี้ไพ่เปิดขึ้นมานะครับนะฮะ ที่อาจารย์บอกว่าเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยที่มันเด่นเนี่ยเพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศวันนี้นะครับขึ้นอยู่ถึง 2-3 ใบเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ใบแรกนะครับใบที่2ก็จะเป็น3ไม้เท้านะครับก็เกี่ยวกับต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ ดวงของชาวราศีตุลนะครับนะจะมีคนมาชวนท่านร่วมลงทุนนะครับนะฮะ อันนี้ก็แสดงว่า ชาวราศีตุลนะครับท่านก็จะมีชื่อเสียงในงานนะครับนะฮะไม่ว่าชาวราศีตุลนะครับจะทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์นะครับท่านจะมีชื่อเสียงในงานจะมีคนมานะครับติดต่อ เรื่องงานกับท่านนะครับนะฮะ มาจ้างท่านทำงานนะครับการเงินก็ถือว่าดีนะครับ ใครมองหางานใหม่เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้งานสูงมากนะครับนะฮะ ไพ่ หกดาบไพ่หกดาบนะครับ อันนี้หมายถึงเกณฑ์การย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยนะครับใครที่คิดจะย้ายนะครับแสดงว่าย้ายแล้วการเงินก็จะดีนะครับมีเกณฑ์ได้เงินดีหลังจากที่ย้ายงานแล้วนะครับมีเกณฑ์ได้เงินดีหลังจากที่ย้ายที่อยู่อาศัยแล้วนะครับอันนี้ ไพ่เด่นใบที่4นะครับคือไพ่ The Magician ถ้าตามความหมายของไพ่คือไพ่ผู้วิเศษ ไพ่ผู้ที่มากประสบการณ์นะครับหรืออันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับมีดวงไพ่ The Magician ขึ้นเนี่ย เวลาที่ท่านคิดจะทำอาชีพอะไรเนี่ยหรือว่ามีงานที่อะไรที่อยากจะทำเนี่ย พอท่านมุ่งมั่นแล้วจะทำปุ๊บท่านทำได้ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ถ้าท่านมีเป้าหมายเช่นสมมุติท่านมีเป้าหมายเรื่องการเงินก้อนใหญ่ นะครับ อยากจะได้เงินก้อนเนี้ยนะครับนะอยากจะได้เงินประมาณเนี้ย พอท่านลงมือทำปุ๊บ ท่านก็จะแบบมีช่องทางในการหาเงินนั้นๆมาได้ไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับนะ เรื่องของโชคลาภด้วยก็เหมือนกัน นะครับนะ ขออภัยเรื่องของโชคลาภด้วยเหมือนกันนะครับนะ ก็ถ่ายว่าโชคลาภดีนะครับมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่นะครับโปรเจกต์ที่ท่านคิดเอาไว้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับการเงินเข้าดีมีโชคลาภเข้าหลายทางนะครับถ้าแบบนี้นะเพราะว่ามีไพ่2ไม้เท้าไพ่3ไม้เท้าไพ่6ดาบนะครับถือว่าท่านมีเกณฑ์ได้โชคหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทรัพย์จากธุรกิจ โชคลาภทรัพย์สินจากการงานนะครับโชคลาภจากการเสี่ยงนะครับโชคลาภจากการ เสี่ยงโชคต่างๆท่านก็มีดวงลาภลอยด้วยนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้มีไพ่8ดาบนะครับหมายถึงความไม่รู้ตัวนะครับประกอบกับไพ่ที่ดีนะครับก็หมายถึงว่า ชาวราศีตุลนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับเงินแสนนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้จับอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านนะครับแบบไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับดูแบบนี้นะครับชาวราศีตุล นะครับก็ อาจมีดวงได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับแบบนี้นะเพราะว่าขึ้นมาเป็นการเงินที่ไม่รู้ตัวนะครับนะถือว่าเป็นดวงการเงินที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่รู้ตัวนะครับวันนี้ มีไพ่2ถ้วยขึ้นนะครับ ถ้าตามเนี่ยหมายถึงว่าชาวราศี ตุลนะครับท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักของท่าน นะครับ ดวงคนรักนะครับเสริมเรื่องของการเงินนะครับถ้าชาวราศีตุลนะครับบอกปากเรื่องการเงินมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ มีเกณฑ์ที่ท่านกับ แฟนของท่านเนี่ยอาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับการเงินก็เข้ามาดีนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็น Hermit นะครับ The Hermit นั่นแปลว่า ชาวราศีตุลนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไพ่ The Hermit หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือนะครับนะเรียกว่า ดวงเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับนะเขาเรียกว่าดวงชาวราศีตุลเนี่ยนะครับนะ มีเกณฑ์ที่ถ้าท่าน ขอพรอะไรไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับใครที่ขอพรนะครับโชคลาภก็ใหญ่ๆอะไรไว้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้งานด้านการเรียนการสอนดีนะงานด้านครูงานด้านการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสอน full time หรือพาร์ทไทม์หรือว่าสอนพิเศษนะครับอะไรก็ตามสอนภาษาอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะภาษาอังกฤษเนี่ยใครเป็น คุณครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษถือว่าการเงินก็จะดีนะครับจะมีเด็กมา จะมีคนมาเรียนของท่านค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับดวงการเงินก้อนใหญ่เข้าแบบไม่รู้ตัวนะอันนี้สุดยอด แล้วก็ชาวราศีตุลท่านใดนะครับที่ ค้าของเก่าขายของสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของสะสมอะไรก็ตาม การเงินดีนะครับนะ ของรีไซเคิลการเงินดีนะครับรายได้เข้าดีนะฮะ งานด้านของเก่าของใช้แล้วนะครับถือว่าดีนะครับนะการเงินเข้าดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับแลบเคมีการเงินดีอีกเช่นเดียวกันนะครับการงานก็ดีมีความก้าวหน้านะครับ งานที่ท่านคิดจะลองทำโปรเจกต์ที่ท่านคิดจะลองทำมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงการเงินเข้าดีอาจจะได้เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะฮะ เรามาดูที่ข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของชาวราศีตุลนะครับ วันนี้มีไพ่5เหรียญขึ้น ท่านต้องระวังเรื่องของการทำตังหายนะครับหรือว่าเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับนะท่านจะรู้สึกว่าท่านจะซื้อของได้แพงเกินกว่าเหตุ นะครับมันจะมีประมาณนี้ นะฮะ เหมือนกับว่าท่านแบบไม่ค่อยอยากจ่ายในส่วนนี้คือมันเป็นอะไรที่ท่านรู้อยู่แล้วว่า สมมติว่าท่านแบบสมมตินะท่านไปเอารถไปทำอย่างเงี้ย ร้านเนี้ยเขาบอกราคาท่านมา แล้วท่านก็รู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันโกงราคาท่านนะ แล้วท่านก็อยากจะไปทำร้านอื่น แต่ มันไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องทำร้านนี้ก็จะรู้สึกแบบว่ารู้สึกว่าท่านเสียเงินโดยใช่เหตุประมาณนี้ก็เป็นได้นะครับนะ โดยสรุปนั่นแหละก็คือเรื่องของการเสียเงินที่แพงขึ้นกว่าเดิมนะฮะอะไรที่มันควรจะจ่ายน้อยๆกลับต้องจ่ายมากอะไรอย่างนี้ท่านจะรู้สึกเสียดายหน่อยนะครับแล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรนะ ระวังเรื่องของเงินหายนะครับใครที่ทำงานด้านการเงินนะครับต้องจับต้องทอนเป็นแคชเชียร์ระวังทอนตังผิดนะครับวันนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินให้กับญาติผู้ใหญ่นะครับนะฮะอาจจะมีญาติผู้ใหญ่มายืมเงินท่านหรือท่านต้องมีภาระในเรื่องของ ใช้จ่ายกับญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับนะ ก็อันนี้ถ้าเกิดท่าน กังวลเรื่องของเงินทองที่มันจะหายท่านก็อย่าประมาทครับเก็บให้ดีนะแล้วก็เวลาที่จะไปทำอะไรก็ตามนะครับเรื่องของการซื้อของต่างๆหรือว่าไปใช้บริการต่างท่านก็ดูเหตุดูผลแล้วกันนะครับนะฮะ ก็ระวังไว้ก่อนนะครับการเงินที่มันคุณจะเสียเยอะมันก็จะเสียน้อยลงนะครับอันนี้ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์การค้า จากการต่างประเทศนะครับงานด้านต่างประเทศประสบความสำเร็จดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของของเก่าของใช้แล้วของสะสมนะครับนะประสบความสำเร็จดีเครื่องดื่มนะครับนะเครื่องดื่มร้อนเย็นต่างๆนะครับนะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับมีเกณฑ์ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนะการเงินเพิ่มขึ้นนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภ หลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้นะครับมีเกณฑ์นะครับดวงเศรษฐี ทรัพย์มหาลาภนะครับนะฮะมีเกณฑ์ได้จับเงินแสนอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านนะครับนะดวงมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับนะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้โชคลาภก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวได้นะครับนะฮะการเงินเข้าดีมีโชคลาภมากนะครับทางด้านคนรักส่งเสริมเรื่องของการเงินนะครับนะฮะ ถ้ามีเกณฑ์การย้ายงานต่างๆนะครับย้ายไปแล้วก็ทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาดีมีโชคลาภดีหลังจากที่ย้ายงานแล้วหรือว่าหลังจากที่ย้ายที่อยู่อาศัยแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ ชาวราศีตุลท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีตุลนะครับไหว้ขอพรกับ พ่อปู่นารอดนะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีตุล ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆกับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ